สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า จุด บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดเก้าหก จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็เป็นการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาได้นะครับ ถึงแม้ว่าตอนช่วงเช้านั้นจะลงไปในแดนลบนะครับ แต่ว่า หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายเองก็มีการขยับปรับเพิ่มกันขึ้นไป แล้วก็ดัชนีก็ขึ้นมานะครับ ใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้ครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ก็เป็นการกระจายตัวกันนะครับ มีทั้งบวกแล้วก็มีทั้งลบสลับกันนะครับ ซึ่งวันนี้เองทางด้านของทางการจีนนั้นก็มีการรายงานดัชนีไฉซิน พี เอ็ม ไอ นะครับ ของภาคการผลิต ก็ปรากฏว่า ขยายตัวลดลงนะครับ ในเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือลดลงจาก เมื่อเทียบกับทางด้านของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เลยเป็นปัจจัยที่มากดดันให้ ทางด้านของตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียวันนี้มีการส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นการปรับตัวลดลงมา โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มธนาคาร ค้าปลีก การแพทย์ อาหาร ขนส่ง ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้นะครับ ก็คือกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่มพลังงาน โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็มีทางด้านของ DOHOME นะครับ วันนี้บวกขึ้นมา สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการคาดการณ์กันนะครับ ว่าทางด้านของ Same Store Sales Growth นะครับ ใน ของไตรมาส สอง ปี หกสี่ นี้นะครับ จะ ขยายตัวนะครับ ก็ใกล้ๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนทางด้านของยอดขายรวมนะครับ ก็คาดว่าจะโตได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยทางด้านของกำลังซื้อนั้นก็ยังคงดีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิดในรอบที่สามนี้ก็ตาม อีกทั้งราคาเหล็กนั้นนะครับ ก็ยังทรงตัวได้ในระดับสูงอยู่นะครับ ก็หนุนทางด้านของตัวมาร์จิ้นนั้นให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็โดยรวมๆนี้เลยเป็นผลให้ราคาหุ้นดูโฮมวันนี้ปรับขึ้นไปได้แรง ส่วนทางด้านของ TISCO นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ทางด้านของ TISCO เองนั้นนะครับก็เป็นหุ้นปันผลสูงอยู่นะครับแล้วก็ทางด้านของแนวโน้ม กำไรนะครับในไตรมาสสองปีหกสี่นี้ก็คาดว่าจะขยายตัวได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Q on Q ก็อาจจะ ลดลงมาเล็กน้อยนะครับประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วนทางด้านของ อาร์ บี เอฟ นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่ากำไรปีหน้านะครับจะเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับก็หนุนจากทางด้านของ ธุรกิจกัญชงนั่นเอง ส่วนทางด้านของกันกุลนะครับก็บวกขึ้นมาได้ สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการฟื้นตัวกันขึ้นมาหลังจากก่อนหน้านี้ก็พักตัวกันไปหลายวันนะครับแล้วก็มีประเด็นข่าวที่มีทางด้านของนักลงทุนรายใหญ่นั้นเข้ามาทยอย ซื้อนะครับทยอยเก็บหุ้นกันกุลไปด้วยนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาวันนี้ มีการปรับไป ขึ้นไปได้ค่อนข้างแรง ส่วนทางด้านของ บี เอ นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ ห้าจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของ เซนิเมนต์เชิงบวกนะครับจากการที่มีการเปิดทางด้านของ ภูเก็ต Sandbox Model ขึ้นมาในวันเริ่มต้นวันแนววันนี้เป็นวันแรก ส่วนทางด้านของโรจนะนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการคาดการณ์กันว่า งบในไตรมาสสองปีหกสี่นี้นั้นนะครับจะเติบโตได้ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับเติบโตค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จะฟื้นตัวได้ต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ ทางด้านของ Ingress นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา สี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการคาดการณ์กันว่า ผลประกอบการในครึ่งปีหลังนี้จะฟื้นตัวได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ ยอดขายจากต่างประเทศก็เป็นตัวเร่งนะครับเรื่องของตัวผลกำไรให้ฟื้นตัวได้ดีขึ้น ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ ก็มีทางด้านของบ้านปูนะครับวันนี้ลงไป สิบสี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับลงหนักเลยเพราะว่า มีข่าวประกาศออกมานะครับว่าเพิ่มทุนนะครับประมาณ ห้าพัน ล้านนะครับแล้วก็จะมีการขายหุ้นนะครับแบบ อาร์ โอ ด้วยนะครับ เอ่อโดยจะ เอ่อเพื่อที่จะรองรับนะครับเรื่องของสิทธิ์บอแรนนั่นเองนะครับแล้วก็ คาดว่าจะระดมทุนนะครับได้กว่า สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนั่นเอง ทางด้านไทยคมนะครับวันนี้ราคาลงไป สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับหลังจากที่ทางด้านของรัฐมนตรีนะครับของกระทรวง ดี อี เอส นะครับก็มีการส่งหนังสือ แจ้งให้กับทางด้านของ เอ่อทางด้านของกสทช.นั้นนะครับมีการเลื่อนนะประมูลดาวเทียมนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ออกไปนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของกสทช.ชุดนี้ยังคงเป็นกสทช.ชุดรักษาการอยู่นะครับโดยทางด้านของรัฐมนตรี นั้นอยากจะให้ เป็นหน้าที่ดูแลรับผิดชอบของทางด้านของกสทช.ชุดใหม่นะครับซึ่งก็จะมีการ ลงมตินะครับของกสกสทช.เนี่ยในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับเพื่อที่จะเลือกทางด้านของกสทช.ชุดใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก็เลยเป็นผลนะฮะที่ทำให้ ราคาไทยคมนะครับวันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมา ส่วนทางด้านของ เค ซี อี นะครับก็ลงไป สองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Delta นะครับลงไป สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ ปรับลงนะหลังจากที่วันก่อนหน้านี้ก็ปรับกันขึ้นไปได้แรงนะครับ ส่วนทางด้านของ X เอ็กซ์ พี จี นะครับก็ติดลบไปถึง เจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทางด้านของ Financial Cyrus นะครับ เอฟ เอส เอส นะครับก็ ปรับลดลงไป สามจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมานะครับหลังจากที่ ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยราคาหุ้นปรับขึ้นไปได้แรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ